สวัสดีพี่น้องหวัดดีอยู่กลางป่าเนาะเก็บเห็ดพี่น้องมาเด้อพี่น้องหาเห็ดน้ำใหญ่แม่อีก <laughs> แต่ละมือแต่ละเว้นหาแต่เห็ด <laughs> ตั้งจนเจินอยู่พี่น้อง ป้าดแล้ว งามเนาะ งามงามงาม เห็ดไข่มุก อืม อืมเห็ดไข่มุกพี่น้อง เห็ดไข่มุกระวังเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยเว้าสุคลิปมันเลย มีคู่หัวคู่เมียน อืม นี่ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ โอ้ ดอกนี้เน่าเราทิ้งซะ ได้สองดอกพี่น้องเห็ดไข่มุก งามเนาะ ปิ้งตำแก้ว ไข่มุก อุ๊บ ดีใจดีใจได้เห็ดไข่มุกพี่น้อง ดีใจ โอ้สองดอกยังตั้งเทินๆอยู่ ปาดงามแท้ งามเนาะพี่น้อง ขอได้สองดอกนึงก่อนนะ ได้สี่ดอกแล้วพี่น้องคุณนะ ตำแก้วอิ่มด้วยพี่น้องสี่ดอกแล้ว โอ้ย งามงามงาม ได้สี่ดอกแล้วพี่น้องจ้า สังเกตง่ายๆเห็ดไข่มุกพี่น้องสีชมพูขาเพิ่น ปิ้งตำแก้ว สี่ดอก สี่ดอกหาอันเห็ดนาแลแล้วตื้มกันได้ เก็บสู่เห็ดเนาะพี่น้องเห็ดนึง ได้เก็บเบิดแล้วมื้อนี้เห็ดรวม โอ้ยงามเด้พี่น้องจ๋าคุณ สี่ดอก งามงามงาม ปิ้งตำแก้วหาต่อพี่น้องไปต่อ หน้าแร่ หน้าแร่พี่น้อง สวยงาม ตามธรรมชาติ ดอกหนึ่ง โอ้ยเก็บเห็ดหน้าแลหน้าหนาวพี่น้อง งามคักเนาะ ฝนลิ้นอีกแล้ว เอาไป ต้มตำแก้วป่นใส่กับเห็ดอันไข่มุกแซ่บเด้พี่น้องนี่ นาแลนี่ อืม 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 อุ๊บ โอ้ยเน่าแล้ว ดอกหนึ่ง อืม พุดดอกหนึ่ง อึบ มุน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  อืม อืม นี่ ดี สองดอก พุดดอกหนึ่ง ฝนกันลิ้นด้วยนี่พี่น้อง ฝนลิ้น ลิ้นก็เก็บคือเก่า ใบใหม่หลาย บ่เบิ่งคักๆก็บ่เห็นเด้ นี่เด้ อืม อืม นี่นี่ อืม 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 เห็ดอิหยัง โอ้โหเห็ดของกินเนี่ยตัวนี้ อืม อืม อืมไม่เห็ดนี่นะพี่น้อง เห็ดม่วง เปิดดอกหนึ่งงามงาม เห็ดม่วงเห็ดม่วงเห็ดม่วง เห็ดเห็ดม่วง พอตุ่มๆนี่ไหม อือฮึ พอตุ่มๆนี่อืม สามดอกแล้ว สามดอก กำลัง ย่างผ่านนี่ดอกใหญ่เพิ่นพี่น้อง นี่ดอกใหญ่เพิ่น ดอกบานเพิ่น ม่วง เอิ้นแต่เห็ดม่วงเห็ดม่วงเอียงก่อนที่เอ่อฟูเอียง เลตเตอร์เลตเตอร์นี่แหละชื่อเพิ่นนะพี่น้องนี่นี่ นี่คือดอกบานเพิ่นจ้ะนี่ ดอกบานเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้ ม่วง ดอกนึง ตอนนี้วันนี้สองสายพันธุ์ที่เขาเก็บผ่านมากกันละสีน้ำตาลกับสีนี่แหละพี่น้องกินได้จ้ะ แซ่บนะแต่สีน้ำตาลมันสิออกขมๆจักหน่อยนะอันนี้บ่ขม นี่ ปุ๊บ ตัวนี้บ่ขมราคากับบ่เหนียว นี่พี่น้อง กินได้จ้ะ คือฝนสิตกหนังแม่นอีหลีหั่นแหละ เลาะเบิ่งเห็ดไหม นี่นาแลนี่ หน้าแหล่ หาอีกพี่น้อง มันบ่ค่อยมีเนาะเห็นยังได้เปิดกล้อง <laughs> หาไปน้ำกันพี่น้อง อืม ดอกนึงนะ เห็นจังได้เปิดกล้องเด้ นี่แต่แนวกัดน่ะเนาะนี่นี่ เฮ้ยบ่กินบ่เอาดอกบ่ญาติต้นดอกมัน นี่ ปล่อยมันไว้ซะ ทาก บ่แย่งเจ้าดอก นี่เหลียวเห็น เห็ดนาแหละ เก็บรถเนาะพี่น้องเก็บทุกเห็ดที่กินได้ เห็ดนาแหล่เด้นี่พี่น้องนี่ นี่ดอกเดียวซ้ำนี่บ่ฮะหามืออีกดู พี่น้องเนาะเห็นบ่ เห็ดต้นโปนอยู่ดอกเดียว ได้บ่นี่เบิ่งดู ได้อยู่ดีเนาะ เห็ดผึ่งหวาน มันก็อยากเฒ่าแน่แล้วล่ะพี่น้อง ก็กินได้คือเก่า พอบ่มีหยังเจาะแม่เนาะนะ นะ บ่มีแนวเจาะเลยรถไฟมาพอดี เสียงรถไฟวนๆมาแล้วพี่น้อง เก็บเห็ดทางรถไฟคือเก่า เก็บสุเห็ดที่กินได้ หาเบิ่งอีก หาเก็บสุเห็ดที่กินได้คือเก่าละมื้อนี้พี่น้อง เห็นเห็ดอยู่ต่อ งามค่ะเนาะพี่น้อง เก็บทุกเห็ดที่กินได้ออกอีกก่อน แซ่บเลยนี่พี่น้องสำหรับยายแน่รสชาติมันออกขมๆจักหน่อยเห็ดชนิดนี้นะนี่ กินได้บ่เบื่อเด้อพี่น้อง นี่ แซ่บขาเพิ่นจะออกเหนียวๆจักหน่อยนี่ นี่เห็ดอันนี้นะ กินได้ เห็ดยิ่งขาวๆหั่น โอ้เห็ดอันอิหยังก็ เออ อันเห็ดยานะเขาก็ลืมซื้ออันเอียงก็ นี่อ่อนๆอยู่ เอาก่อนพี่น้อง นะ เอาไปเฮ็ดน้ำสอกน้ำชาดื่มนี่อ่อนๆอยู่ ว่าเขาก็ลืมซื้อเพิ่นแล้วล่ะ เว้อเว้ออิหยังแบบพิงวิ่งเนี่ยเขาก็ลืม <laughs> อิหยังก็สร้างแล้วเนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดน้ำตกน้ำซ่านี่ ลางคนเขาจะว่าเขาจะเอาไปต้มใส่ไก่แซ่บว่าซั่นพี่น้องนี่นะอ่อนๆดอกอ่อนๆ แต่ว่าอันนั้น ข้อยไปศึกษาเบิ่งเพิ่นเพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดน้ำซ่าซื่อๆไปหั่นๆๆตากแห้งเฮ็ดน้ำซ่าน่ะพี่น้องนี่ นี่เฮ็ดชนิดนี้นะ นี่ ดอกเป็นหุ่นหกหก มาเลยโอ้ยมองแล้วดอกสองดอก อืม อืม แล้วอันนี้มันเป็นพันธุ์สีเขียว อมชมพูนี่นี่พี่น้องจ้ะ บ่แม่นบ่เบียเด้อจ้ะกินได้อยู่ในหนังสือในตำราก็มีนี่พี่น้องนี่ มีแต่เห็ดกินได้เห็ดไข่มุกนี่นะให้เบิ่งเนาะย้านเข้าใจผิดว่าเออคือสีเขียวนะเพิ่นสิมีพันธุ์สีเขียวกินได้ในตำราก็มีข้อยบ่ได้เอาตำรามาเปิดให้เบิ่งพี่น้องนี่ นี่ กินได้นี่ อันซุ่มเห็ดอันนั้นอันเก็บมาร่วมกันก็ลวกแช่แข็งไว้กินอันนี้ก็สิเพราะว่าเห็ดซุ่มนี้มันสิตำป่นตำแจ่วได้นะ ซุ่มเห็ดอันม่วงก็แช่แข็งไว้กับเห็ดรวมซุ่มนั้นอันนี้ก็สิ ต้มลวกน้ำถิ่มซึ่งก็สิตำแจ่วบัดนี้พี่น้องจ้ะ ลวกน้ำถิ่มต้มลวกน้ำแล้วตำ เห็ดป่นตำแจ่วนะตำป่นบ่แจ่วดอก <laughs> เว้าผิดเว้าถูกอยู่ยายเมฆก็เลย ลวกน้ำถิ่มซะก่อน พาละ ใส่เอา ลวกถิ่มจากน้ำนึงซะก่อนเขาจังสิมาต้มใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง อาหารอีสาน อืม อืม เหี่ยลงไปแล้ว ลวกทิ้งจากน้ำก่อน อันบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง ต้มใส่กับน้ำปลาร้าพี่น้อง ต้มใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าใส่ไม่ยังหลายดอกพี่น้องคือป่นปลาบ้านเฮาล่ะแก้วเห็ดก็ว่าได้ป่นก็ว่าได้พี่น้องจ้าเนี่ย เป็นเห็ดอัน อิหยังก็ ไข่มุกแล้วก็เห็ดนาแหล่ผสมกันพี่น้อง เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆเอายายแม่จ้ะ กับผักป่าลวกผักอืม อืมแซ่บพี่น้อง มันออกรสชาติออกเป็นหวาน คือจังเห็ดละโงกบ้านเฮานี่พี่น้อง ไข่มุกนะ เก็บมาเฮามาล้างดีๆออกล้างแล้วเฮาก็มาลวกถิ่มซะก่อนพี่น้องต้มถิ่มซะก่อนจักน้ำนึง แล้วเฮาจังมาต้มใส่น้ำปลาร้า ต้มโดนๆจนมันสุกแล้วเฮาเอามาตำ ตำใส่หัวหอกหัวหอมก็จังเฮาเฮ็ด ป่นเห็ดตะไคร้บ้านเฮาล่ะพี่น้องแซ่บพี่น้องมาเด้อจ้ากินข้าวนำกันจ้า